สวัสดีครับ ผมก้าวนวภูมินะครับ วันนี้ก็อยู่กับโจทย์ A-Level คณิตหนึ่ง ปี หกหก ปีล่าสุดนี่เองนะครับ โจทย์ก็คือให้สมการวงกลมอันนึงมา แล้วก็มีเส้นสัมผัสที่ผ่านจุดกำเนิดสองเส้นก็คือแกน y และก็เส้นตรง L โจทย์ถามหาความชันของเส้นตรง L เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราวาดรูปจากโจทย์ออกมานะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็คือ อ่า จุดศูนย์กลางของวงกลมก็คือหนึ่ง คู่อันดับหนึ่ง สอง แล้วก็รัศมีเนี่ยเท่ากับหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเราจะสร้างสมการ L ก่อน ก็คือให้ L นะครับ ก็คือ y เท่ากับ mx บวก c ครับ เป็นสมการมาตรฐานนั่นเอง ก็คือ L ผ่านศูนย์ ศูนย์ ใช่ไหมครับ แล้วก็จะแทนคู่อันดับศูนย์ ศูนย์ ลงไป หนึ่ง ศูนย์ เท่ากับ m คูณศูนย์บวก c จากนั้นเนี่ยได้ c เท่ากับศูนย์ เราจึงสรุปได้ว่า L ก็คือ y เท่ากับ mx ครับ เราจัดรูปให้อยู่ฝั่งเดียวกันได้ก็คือ mx ลบ y เท่ากับศูนย์ครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาหาความชันของ L เนี่ย เราจะใช้สูตรระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรงช่วยนะครับ คู่อันดับที่ต้องการนะครับก็คือ หนึ่ง สอง สัมประสิทธิ์ข้างหน้าสมการก็คือ a เท่ากับ m นะครับ มาจากสัมประสิทธิ์หน้า x แล้วก็ b เท่ากับลบหนึ่งมาจากสัมประสิทธิ์หน้า y ส่วน c เท่ากับศูนย์ครับ ทีนี้เราก็จะมาใช้สูตร d เท่ากับ absolute ax บวก by บวก c ส่วนด้วย root a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ ระยะทางก็คือหนึ่งมาจากรัศมีของวงกลมครับผม a ก็คือได้ m x ก็คือหนึ่งเอ่อ b คือลบหนึ่งส่วน y ได้สอง mx ลบสองนะครับ c ก็คือศูนย์ root a กำลังสองบวก b กำลังสองก็ได้ n n กำลังสองบวกหนึ่งใส่ root ครับ ทีนี้เราก็จะย้ายนี้ขึ้นไปให้เป็น root m กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ m ลบสองใส่ f ครับ ทีนี้เราก็จะยกกำลังสองทั้งสองข้างเนาะ ก็คือ m ได้ m กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับ m กำลัง m ลบสองทั้งหมดกำลังสองนี่เนาะ ก็ได้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง m กำลังสองตัดกันได้ ก็จะได้เป็นหนึ่งนะครับ เท่ากับสี่ลบ สี่ m แล้วก็ย้ายตัวเลขให้อยู่ด้วยกัน ย้ายตัวแปรไปอีกฝั่งเนาะ ได้เป็น สี่ m เท่ากับสาม ได้ m เท่ากับเศษสามส่วนสี่หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับผม นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือใครอยากให้ทำเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นกัน ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ